ยอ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 ย
ยอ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 ย
ยอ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 ย นั้นหนูก็คงจะเป็นคนหนูน้องเกลไม่ได้ เห็นอะไรเดินผ่านก็หนูเห็นนะพี่น้ำมนต์พี่ไข่มุก รุ่นห้า กินใครกินเผ็ดเก่งบ้าง
จิวโอ้ย
จิวพี่เม
ไม่ใช่เผ็ดมันมันไม่ใช่เผ็ดธรรมดามันคือเผ็ดแบบนรก
จิ
แบบว่ายมบาลนับถือ
ยมบาลเรียกหา
โอลิมปิก
จริงถูก
ไม่ไม่กินเผ็ดอีกคนนึงพี่นีน
พี่นี่กินเผ็ดเหรอ
ไม่กินเผ็ด
ใช่เหรอพี่นี่กินเผ็ดเหรอ
ไม่กิน
ไม่กินอ๋อ
ตายได้
ก็ไม่กินป่ะ
จริงเหรอ
นี่มันดูบอกว่าเอาไม่เผ็ดเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันแล้วมันบอกไม่เผ็ดอะไรสักอย่างแต่ไม่รู้พูดจริงพูดเล่น
วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องอะไรบ้างนะคือหนูกะว่าจะมากินโชว์ให้ดูกับ กล้องหนูไม่เป็นแบบนี้แล้ว กับงานพับกระดาษไปกันด้วยนะคะ ทุกคนหนูจะรอเจอทุกคนที่งานพับกระดาษ <laughs> ในพี่เขาบอกว่าในงานน่าจะเปิดตัวเพลงเดบิวต์ใช่ไหมครับ
เอาจริงพูดอันนี้พูด
รู้ได้ไงคือหนูยังไม่รู้เลย
คือฉันรู้สึกว่าเขาจะไม่ประกาศอะไรเลยด้วยซ้ำอันนี้คือที่อันนี้คือที่รู้สึกแต่ว่าไม่รู้
ใช่
คิดว่า
ไม่รู้เลย
เออรู้สึกว่า
แต่รู้สึกไม่น่ามีประกาศอะไรนะครับ
ใช่ไหม
เพราะเราก็ไม่รู้อะไรเลย
ใช่
ใช่พวกหนูก็ไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องอะไร
ใช่
อย่าว่าแต่แฟนคลับที่แบบเซอร์ไพรส์นะ พวกหนูก็แบบบางทีก็แบบโอ้
จริงคือรู้ทุกอย่างของทุกคน
บี เอ็น เค ชอบการเซอร์ไพรส์ครับพี่เชียร์ตอบเลย
หนูชอบกินทุเรียน
ฮะ
พี่เชียร์ส่งข้อความ
ได้ถามนะคะไปหาพีอาร์เอแล้ว อืม
ฉันบอกว่าพี่เลยแบบพี่พี่ไอเอ
เอเอ
แกงแกงเชื่อให้ละกันหนูยังไม่รู้จริง
ดาราดาราดารา
ๆฮะฮะ เฮ้ยน่าสนใจโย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 เฮ้ยเฮ้ยลอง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 แบบนั่งๆโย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 เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปทีละคนดิ
เอาฉันก่อน
อะไร
ยอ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 ย
ยอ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 ย
โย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  เรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย สวัสดีนิ่งหนกอุ้ยหนูอยากเห็นนิ่งหนกหนูไปอัปเดตมาแล้วนะคะ ทุกคนหนูอัปเดต I am แล้ว หนูออกแบบเองด้วยนะคะ ทุกคน ตอนแรกอะพุงมันเล็กกว่านี้ ตอนแรกพุงมันเล็กกว่านี้แล้วหนูก็แบบเลยบอกกับแบบตอนแก้ไปบอกว่าหนูขอพุงใหญ่กว่านี้ค่ะ แล้วก็ดอกไม้ตอนแรกมันเป็นสีชมพู ซึ่งหนูไม่ชอบดอกไม้สีชมพูหนูก็มันไม่ขัดสีผิวจิ้งจกหนูก็เลยบอกพี่เขาว่าขอเป็นดอกไม้สีเหลืองกับสีส้ม จะได้ขัดผิวจิ้งจก ใช่หนูสนับสนับสนุนให้ทุกคนไว้พุง สอนเต้นเพลงเดบิวต์หน่อยครับ Rumor ค่ะ Rumor รู Rumor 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 Rumor
No Way Man ค่ะตื้อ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 
<laughs>
เฮ้ยมันใช้สติไม่ดีอ่ะ
วันนี้พี่ไปกินอะไรมาเนี่ย
ย่อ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  นอนน้อยหรือเปล่า
ทุกคนเชื่อหนูเหรอคะเรื่องเพลง Rumor ทุกคนคิดว่ามันจะมาเป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเราจริงเหรอคะ หนูจะตอบแบบแอดบูถามหลอกถามเรื่องเพลงเดบิวต์ที่ไรตอบแต่ Rumor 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 หนูก็จะเป็นแอดบูคนต่อไปใครถามได้มาหนูตอบ Rumor อย่างเดียวจริงถ้ามามันก็จะเป็นตำนานของรุ่นห้าแต่หนูชอบเพลง Rumor นะหนูรู้สึกว่ามันก็สนุกดีแต่ว่าถ้าเข้ามาเป็นของ บี เอ็น เค ก็จะรู้สึกว่าสนุกแต่ไม่อยากติดเซมเคยหลอกถามพี่เชอร์ไหมพี่เชอร์ไม่หลุดมาเลยค่ะพี่เชอร์ไม่มีเลยหรอ Rumor มันเป็นเพลงจีบสาวพี่พี่ Rumor เป็นเพลงจีบสาวอ่ะพี่น้ำมนต์
จริงเหรอพี่จำไม่ได้
ฮะใครจีบสาว
เพลง Rumor
Hey what's up nothing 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 Hey what's up come on เนี่ยเสียง
ไม่เราเหมือนภาพหยุดนิ่งตอนนี้แกล้งไลฟ์ค้างกันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เออเอาของด้วย
เนี่ยเราไทยช็อตหรือไง
เอาของด้วย
หยุด
เอาของ
ทุกคนเนี่ยหนูเดี๋ยววันแกตอนนี้หยุดขำ
อ๋อ
น้ำลายอะไร
เออนั่นแหละ ขำอะไรวะ
ช่วยหนูด้วย ทุกคนเห็นรูปหลานพี่ซัดจังไหมเด็กน้อยคนนั้นคือหนูจะบอกว่าวันนั้นหนูฟันน้องอยู่แบบว่าพี่ซัดจังเอาน้องเข้ามาในห้องแต่งตัวใช่ไหมคะแล้วก็บอกฝากแป๊บนึงเดี๋ยวไปเข้าเรียนก่อน เสร็จหนูสิ เด็กน้อยน่ารักหนูชอบเด็กมากโดยเฉพาะแบบเด็กน้อยที่แบบยังพูดไม่ได้ยังเดินไม่คล่องอะไรเงี้ยพี่มันมันจะดูต่อต้านเราไม่ได้ดีเวลาเราแบบทำแก้มมันอะหยุดหยุดอย่างเงี้ย หนูชอบเด็กเด็กจิ๋วแบบเด็กน้อยนะหนูอยากให้ทุกคนมีลูกแล้วเอาลูกมาเข้ามาหาหนูที่งานพับกระดาษเอาเบบี้ตัวจิ๋วมาเดี๋ยวหนูจะแบบเล่นกับเด็กหนูรักเด็กหนูชอบกินเด็กไม่ใช่เหมือนทำไมฟังแล้วดูเหมือนกินเด็กแต่ที่กลิ่นเด็กใช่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 กินเด็กกินเด็กคือแบบว่ากินเด็กอ่ะมันเป็นกลิ่นนมผงกินแบบกลิ่นผ้าอ้อมกับกลิ่นหนึ่งที่หนูชอบที่ทุกคนอาจจะแบบยีหน่อยมันคือกลิ่นอ้วกเด็ก ที่ไม่ใช่อ้วกเด็กแบบอ้วกสดๆนะมันคือกลิ่นอ้วกเด็กที่ติดผ้าแล้วซักแต่ว่ากลิ่นอ้วกมันยังอยู่แต่ว่าไม่ใช่อ้วกแบบเหม็นเอออย่างนี้นะอ้วกเด็กมันหอมพี่อะไรมาจากเด็กมันหอมหมดอะแบบตอนเด็กๆดมตีนเด็กยังได้อะ ใช่กลิ่นนมผงหนูชอบแย่งนมผงเด็กกินกับ
อุ้ยอันนี้ฉันเหมือนกัน
กับไออาหารสำเร็จรูปหนูไม่รู้ว่าเรียกชื่อมันไปมันจะเป็นชื่อแบรนด์หรือเปล่าแบบอร่อยมากใช่คือตอนนี้ถ้าแบบถ้ารวยก็จะไปซื้อนมผงเด็กมาไว้กินคือตอนนี้หนูกำลังจะกลับไปเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งใช้ยาสระผมเด็ก <laughs> ยาสระผมนุ่มเด็กในยาสระผ้าเด็ก
จริงปะ อ๋อประตูประตูมันล็อกเหรอ
ดันดึงออกมา โอ้ยเจ๊เข้าห้องนี้มากี่รอบแล้ว
หนึ่งร้อย
ยังไม่เจอพี่จี้เลย อยากเจอเหมือนกันหนูจะขอถ่ายรูป วันนั้นเจอพี่คามินค่ะ วันนั้นพี่คามินมาหอ แล้วพี่คามินขึ้นไปเอาของ แต่ว่าพี่คามินสแกนลิฟต์ไม่ได้แล้ว หนูก็เลยไปสแกนให้แล้วก็ช่วยขนของมา เกมอ่านปากมาแล้ว แล้ว Playroom มาตอนไหน อืมที่จริงแล้วที่อ่านไปอันนั้นมันคือ Playroom ค่ะ แต่ว่าเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็เลยจาก Playroom ย้ายไปเป็นนะคะ Channel เลยแบบเต็มๆ ไปกด follow นะคะด้วยนะคะ ไปกด follow นะคะ ไปกด follow ช่องนะคะ Channel ด้วยนะคะ อาทิตย์หน้าของรุ่น ห้า ใช่ไหม สนุกมาก spoil ไว้ก่อนว่าสนุกมาก คนที่ต้องจับตาดูคือที่เป็นเกลย่ากับพี่ไข่มุกค่ะ จะไม่ผิดหวัง ใช่ แบบว่ากระแสตอบรับมันค่อนข้างดีใช่ไหมคะ ก็เลยน่าจะย้ายจากที่เป็นแค่รายการมาเป็นช่องเลยดีกว่า ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่ดูปากนะคะ ก็จะมีพร้อมค่ะด้วยที่เป็นแต่งหน้าของพี่ฮุกกับพี่พีชใช่ไหมคะ คือหนูดูมาแล้วแล้วแบบสวยมาก ต้องแบบมีระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติ Kiss me kiss me หนูลองบอกแอดบูว่าขอระบบเซ็นเซอร์ในไลฟ์ใน stream แบบอัตโนมัติ แบบจับคำปุ๊บแล้ว kiss me ทันทีอะไรเงี้ย อยากเห็นนานาสลับลุคกับเกลย่าทุกคนอย่าเลย อย่าให้เกลย่าต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ และหนูก็คงจะเป็นคนหนูน้องเกลไม่ได้ เห็นอะไรเดินผ่าน โอ้ยทุกคนอย่าพูดทำไมคือหนูเห็นนะพี่น้ำมนต์พี่ไข่มุก อ๋อ พี่อยู่ในนั้นเอง เมื่อกี้พี่ได้เดินผ่านตรงนี้ปะ
ใช่ ถึงใจปะ เปลี่ยนชุดก่อน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.